แม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้กะพวงมาลัยเต็มเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นฝากพวงมาลัยมาถวายปู่เนาะค่ะ มื้อก็เป็นวันพระค่ะ กะอันนี้ก็คือเพิ่นผ่านทางแม่ครู เดี๋ยวอ่านรายชื่อเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะมันหลายเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้นางทองกุลเนาะค่ะ นางทองกุลดีแท้นะคะ ถวาย 1,500 บาท พร้อมพวงมาลัยเก้าพวงเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เดี๋ยวแม่ครูเอารายชื่อขึ้นให้แล้วค่ะ มีคุณแม่อ้อยมอแกนนะคะ 1,000 บาทนะคะ ร่วมบุญมานะคะ มีนางนริตาชัยภักดีนะคะ 10,000 บาทค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาแล้วค่ะ คุณแม่บัวเพื่อนสีขาว นายสฤษดิ์สีขาวนะคะ พร้อมกับนายจิรัตติ แม่นบ่น้อง น้องเบียร์นะคะ ค่ะ สีขาว ถวายปู่ 500 บาท แม่ครู 300 น้องหญิงนัชชา 200 เนาะค่ะ สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณแม่ ค่ะ หลายผู้หลายคนร่วมบุญมาเนาะค่ะ เพราะว่าหลายคนแม่ครูก็สิเอารายชื่อเนาะค่ะ รวบรวมขึ้นให้ปู่แล้วค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาทั้งวันเนาะค่ะ นางเพ็ญศรีเกณฑ์ทางร่วมบุญกับปู่เนาะค่ะ สร้างแดนนรกแดนสวรรค์ เป็นเงิน 3,000 บาท ให้แม่ครู 200 วัน 200 นาคน้อย 100 ยิ้ม 100 เนาะค่ะ นาคน้อย 100 ค่ะ มันเพิ่นฝากทิปมาให้ทางทีมงานนำเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ของน้องวัน 200 เนาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ของนางเพ็ญศรีเกณฑ์ทาง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ ค่ะ อันนี้นางสาวประภาดา เชตวันนะคะ ถวายองค์ปู่ 2,500 บาท แม่ครู 200 วัน 200 นาคน้อย 100 นะคะ ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สายบุญเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ร่วมบุญร่วมกุศลมาเรื่อยๆ เนาะค่ะ สร้างไปนำกันกับแม่ครูค่ะ คุณภูธร ศรีหาโคตรนะคะ แล้วก็คุณนพวรรณ ใสพิมพ์บ่วัน
ค่ะ
พร้อมครอบครัวถวายปู่ 2,000 บาท ร่วมสร้างแดนสวรรค์นรกให้น้องวัน 500 ยิ้ม 200 นาคน้อย 200 เนาะค่ะ นาคน้อยสอง ยิ้มสอง
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ แล้วก็วัน 500 นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถวายปู่ 2,000 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเอารายชื่อขึ้นให้ อันนี้นางสมทรง นันทนะนะคะ ถวายต้นมะขาม 10,000 บาทนะคะ สร้างแดนนรกสวรรค์ให้แม่ครู 500 วัน 500 นาคน้อย 200 ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ค่ะ อันนี้นางคำพลอย ขันลุย พร้อมครอบครัวนะคะ ถวายปู่ 600 แม่ครู 200 วัน 100 นะคะ พวงมาลัย 19 พวงนะคะ
ค่ะ
พวงมาลัย 19 พวง อันนี้ผ่านมาทางช่องยิ้มเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ผ่านมาทางช่องยิ้มนางชุติพรคันพิรมเนาะค่ะ ถวายปู่ 300 แม่ครู 200 ยิ้ม 100 เนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ แม่ราตรีวงศ์สวัสดิ์นะคะ ถวายปู่ตา 500 ยิ้ม 100 นาคน้อย 100 นะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ มันหลาย หลายคนเนาะค่ะ ชื่อก็สิอาจสิรวบรวมขึ้นขันเดียวเนาะ เพราะมันหลายคน เดี๋ยวให้ปู่อ่าน ปู่ก็อ่านคือเก่านั่นล่ะ <laughs> แล้วหลุดบาดเดียวเลยปู่ ค่ะ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ บางคนก็บ่ประสงค์ออกนามก็มีเนาะค่ะ พวงมาลัยค่ะ อยู่ในถุงเต็มก็เพราะมันบ่มีหม่องวางนะคะ นายทองจันทร์คลองบุญเนาะค่ะ ถวายพวงมาลัยเก้าพวง ปัจจุปัจจัยนำเนาะค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งนางลำไยนะคะ แย้มสุราษฎร์นะคะ ถวายปู่ 1,500 บาท แล้วก็พร้อมกับพวงมาลัยเก้าพวงนี่เด้อค่ะ พวงมาลัยค่ะ อยู่นี่ล่ะค่ะ นางยุพา ซุ้มกว้างบ่ กว้างนะคะ
กว้างครับ
ค่ะ ถวายปู่ตา 500 บาท พร้อมถวายพวงมาลัยเก้าพวงนั่นแหละค่ะ ค่ะ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ ที่เพิ่นร่วมบุญมา แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณ อนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้นะคะ ที่ได้เฮ็ดได้สร้างกับแม่ครู ได้ร่วมสร้างแดนสวรรค์นรก ขอให้เพิ่นเจริญเจริญเนาะค่ะ ทำมาค้าขึ้น ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา กิจการงานเพิ่นก็ขอให้เจริญก้าวหน้า สู่ผู้สู่คน ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะ สาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ
ด้วยอานิสงส์ในการกินการทานเนาะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ มื้อเช้าแม่ครูก็ไปจุดธูปเนาะค่ะ ไปเว้าปู่เวสสุวรรณ ท้าวกุเวร พร้อมกับองค์ปู่ลี พร้อมกับไปเว้าสถานที่ ไปจุดธูปว่าสิได้เริ่มสร้างวันที่ 25 ค่ะ แดนนรกนะคะ เปิดภูมิ เปิดแดนนรกที่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดสร้าง ขออนุญาตบาดคำสถานที่ค่ะ ให้เพิ่นเฮ็ดงานราบรื่นเนาะค่ะ เพราะว่าช่างเสยก็ว่าปกติก็แปดขุม แปดหลุมเนาะค่ะ แปดหลุมก็คือแปดหลุม หลุมที่แปดก็คืออเวจีค่ะ แต่บัดนี้มันต้องใส่เก้าหลุม เก้าหลุมคือหยัง นอกอันนี้ เพราะว่าเปรตเนาะค่ะ เปรตนี่ให้ว่า แต่อเวจีก็ยังว่าฮ้อนไหม้แล้ว บัดนี้ยังมีเปรตอีก ขุมที่เก้าเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ที่คนฆ่าพ่อตีแม่ ซุมฆ่ารันฟันแทง แล้วก็เกี่ยวกับบาปสุดๆ นะคะ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่ล่ะ นี่ล่ะ ซุมเป็นมารศาสนานี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้ว่าจนนอกขุมว่าทั่วไป <laughs> ขุมที่แปดยังมีเก้าออกไป ก็สิแม่นเก้าคือปู่ว่าล่ะ ขุมที่เก้า
อนันตริยกรรม
เออ นั่นล่ะ
กรรมหนัก
นั่นล่ะกรรมหนักค่ะ กรรมจนนอกเขต จนเหลือที่อันนั้นอีก ขุมที่แปดยังมีขุมที่เก้านะคะ แล้วก็แม่ครูก็ไปวางงานหลายอย่าง มื้อเช้านี่ไปเห็นครัวบ่มีนะคะ ครัวบ่มี แล้วก็ไปคุยกับช่างเสยว่าเฮาสิมาเฮ็ดด้านข้างนี้ได้บ่ แล้วแม่ครูก็ว่าสิ เฮ็ดครัวไว้นะคะ เพราะว่าสร้างอันเพราะว่าบ่ทันมีครัวนะคะ
ค่ะ
ศาลาก็แล้วแล้วครัวบ่ทันมีบัดนี้แม่ครูก็สิสั่งรื้อหม้องด้านข้างๆออกเนาะค่ะที่
แม่นค่ะ
อ๋อข้างกุนบ่ครับ
มันรกๆแม่นค่ะ
แม่นครับงามเลยครับ
เออก็สิงามแล้วบัดนี้ เวลามีการมีงานหรือว่ายามเข้าปริวาสเนาะยามเข้าพรรษาแม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
หา FC เพิ่นอยากมาปฏิบัติธรรมก็แม่ครัวสิเฮ็ดเป็นห้องให้ FC เพิ่นพักน่ะค่ะสายบุญที่มาปฏิบัติน่ะของผู้ชายผู้หญิงจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีศาลานำหานอนศาลานำแล้วก็มีห้องพักอีกต่างหากค่ะแม่ครูก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะก็แล้วก็ผู้ใดสิร่วมเป็นเจ้าภาพค่ะเพราะว่าศาลาแล้วแล้วบัดนี้ขาดหยังรู้จักบ่องค์พระประธาน องค์พระประธาน3 เมตร องค์ใหญ่เนาะค่ะองค์ใหญ่เพิ่นว่าสูง3 เมตรเพราะว่าไปคุยกับช่างเสยไว้แล้วช่างเสยว่าหาผู้ใดเพิ่นอยากร่วมเป็นเจ้าภาพหรือว่าอยากร่วมกันหรือว่าเพิ่นสิถวายก็ได้เนาะค่ะ3 เมตรความสูง3 เมตรเอาความสูง3 เมตรให้ว่าฐานเพิ่นก็สิประมาณเมตร50เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ค่ะองค์พระประธานเนาะค่ะเพราะว่าบ่ทันมีเนาะค่ะเพราะว่าสร้างศาลาแล้วแต่ว่าก็นี่ล่ะก็พินิจพิจารณาเบิ่งหรือว่าเราสิร่วมกันหรือสิขอปู่มื้อนี้เนาะค่ะขอปู่มื้อนี้ให้ไปเอาองค์พระประธานมาเนาะค่ะก็จักสิจักหมื่นแม่ครูก็บ่ทันไปถามเบิ่ง
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ไปเบิ่ง
ค่ะเพราะว่าบ่ได้ปั้นเรายกมาเลยเราไปเอาอยู่ร้านก็ได้รึไปสั่งอยู่ร้านก็ได้
แม่นค่ะ ทองเหลือง
เออเป็นทองเหลืองค่ะ
ตอนนั้นไปถามเบิ่ง
สาความสูง3 เมตร
ก็ไปเบิ่งกับแม่ครูอยู่
เป็นองค์ใหญ่เลยค่ะขององค์ปู่พระประธานนะคะค่ะหรือว่าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพก็โทรมาหาแม่ครูได้หรือว่าสิร่วมกันไปแบบนี้ก็ได้บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่ามีองค์พระประธานใหญ่แล้วก็ต้องมีองค์พระพุทธรูปอยู่แล้วค่ะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
คือหลายอย่างก็ยังว่าแม่ครูก็เข้าไปเบิ่งแล้วก็ศาลาก็เรียบร้อยแล้วแล้วต่อฟืนต่อไฟแล้วแล้วเนาะค่ะเป็นอันว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์เพียงแต่ว่าเราสิหาองค์ปู่พระประธานนี่เข้าไปเนาะค่ะก็หาจั่งใดผู้ใดก็อธิษฐานเอาเนาะค่ะ
ขอสามตัวตรงมื้อนี้ค่ะปู่
<laughs> อธิษฐานเอาผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพก็เออคันได้โชคได้มันสิเป็นเจ้าภาพก็จั่งโทรหาแม่ครูเด้อค่ะเบอร์แม่ครูก็0624232901เด้อค่ะ0624232901เนาะค่ะหรือว่าแม่ครูบ่ว่างโทรเข้าหาของยิ้มก็ได้แตงโมก็ได้เนาะค่ะเป็นของวันก็ได้นากน้อยก็ได้เด้อค่ะเด้อค่ะห่าลางเที่ยแม่ครูก็ขอโทษหลายๆค่ะบ่ได้รับสายอาจจะติดธุระคือมื้อเช้านี้ถ่ายอิหยังก็ถ่ายทอดสดให้
<chuckles> ใครทำเป็นพี่
FC เพิ่นเบิ่งพอดีแบตหมด แบตแม่ครูหมดมื้อเช้านี่ค่ะ ก็เลยขาดจุดปุดไปเลย <laughs> ก็ได้เอาเครื่องใหม่นะคะ ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งค่ะ อันนี้ก็หลายผู้หลายคนนะคะ ร่วมบุญมา ซึ่งเป็นต้นเงินต้นผ้าป่า สำหรับวันที่ 28 บุญเดือน 3 เด้อค่ะ 28 บุญเดือน 3 วัดป่าบ้านมืด หรือว่าฉายาปู่เททองนั่นล่ะค่ะ หม่องแม่ครูได้ไปเฮ็ดไปสร้างวันที่ 28 คันผู้ใดอยากร่วมบุญนำ อยากเฮ็ดโรงทาน ก็แจ้งมาได้เนาะค่ะ มาได้ แล้วก็มีวงดนตรีของแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรือง แล้วก็นักร้องรับเชิญ ลุงโรจน์เพชรธงชัยนะคะ หมอลำดังนะคะ หมอลำดัง เคยมีชื่อเสียงมานะคะ ก็คุณพ่อลุงโรจน์เพชรธงชัย เพิ่นก็ว่าลาวก็หล่ออยู่เด้ว่าซั่นว่า แม่ครูก็บ่ทันเห็นตัวจริงจักเทื่อ เห็นแต่อยู่ในรูป
แม่นค่ะ เห็นแต่อยู่ในทีวี
เออ จะมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ แต่วันที่ 28 เด้อค่ะ เป็น บ่แม่นวันเสาร์บ่ แม่นบ่ ค่ะ ผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดอยากมาร่วมบุญเนาะค่ะ ก็ขอเชิญได้เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นบุญประจำปีของหลวงปู่เฮาเนาะค่ะ ของปู่หลังแตก ฉายาปู่ฤาษีหลังแตกเนาะค่ะ ปู่ธรรมเนียงค่ะ คือวัดป่าบ้านมืด ตำบลสำพร้าวเด้อค่ะ วันที่ 28 มกราเนาะค่ะ 2566 เนาะค่ะ ส่วนสิแห่ต้นเงินต่างหากก็คือวันที่ 31 เนาะค่ะ ค่ะ จั่งรอติดตาม ไอ้นิดก็สิมาตัว ได้ยินข่าวอยู่ ไอ้นิดโทรหาแม่ครูเมื่อคืนนี้เพิ่นไปออกงาน
ครับ
แม่ครูสิพาลูกหลานไปทำบุญมื้อใดอีกน้อ ว่าซั่นละว่า แม่ครูก็เลยว่าวันที่ 31 ค่ะ วันที่ 31 คันพ่อบ่มีงานว่างก็จั่งมา โอ้ย บ่มาบ่ได้แล้ว สิไปขอโชคนำปู่อยู่ซะ พี่นิดละว่า พี่นิดสาธิตทองจันทร์ วันที่ 28 เพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะ เพิ่นติดงาน ก็เลยเอาคุณพ่อลุงโรจน์เพชรธงชัยนะคะ รอติดตาม ไปเบิ่งนำกัน ไปม่วนนำกันเด้อค่ะ ไปเอาบุญนำกันเนาะค่ะ บุญเดือน 3 เนาะค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานก็ขอเชิญได้นะคะ ค่ะ ห่างจากบ้านแม่ครูประมาณ 3 กิโลเนาะค่ะ บ่ไกล ส่ำบ้านเดียวกันเนาะ ค่ะ เอา บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ